โจเซฟ เมอร์ริคคือชายที่เกิดมาพร้อมกับความน่ารักและแข็งแรงดีในช่วง ห้า ปีแรก แต่หลังจากเขาอายุได้ ห้า ขวบ รูปร่างหน้าตาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่มีใครคาดคิด ริมฝีปากที่ครั้งหนึ่งเคยสมบูรณ์แบบ มันก็บวมเป่งขึ้นมา ผิวที่เคยขาวอมชมพูก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทาซีด พร้อมกับมีก้อนเนื้อลึกลับเติบโตขึ้นมาบนหน้าผาก มีถุงเนื้องอกออกมาจากหลังคอของเขา เท้าทั้งสองข้างบวมขึ้นผิดปกติแขนขาก็ผิดรูปและบิดเบี้ยวมากขึ้นทุกวัน มีเพียงแค่แขนซ้ายเท่านั้นที่ปกติดี สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปในแง่ร้าย เพราะทำให้เมอริกกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั่วทั้งโลก มองว่าเขาคือสัตว์ประหลาดเดินดินในศตวรรษที่ สิบเก้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Elephant Man ชายช้าง โจเซฟ แครี เมอริกเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ในเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ และอีก ห้า ปีหลังจากนั้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เขาก็ได้เริ่มแสดงลักษณะผิดปกติออกมา แม้ว่าครอบครัวของเมอริกจะพาเขาไปพบแพทย์แล้ว แต่ไม่มีใครเข้าใจถึงสาเหตุของการป่วยที่แท้จริงเลยสักคน หนำซ้ำจนถึงทุกวันนี้ อาการของเขาก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับคำตอบ แม้ว่าจะมีการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเส้นผมและกระดูกแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปผลได้อยู่ดี ว่าเขาป่วยเป็นอะไรกันแน่ แม่ของเมอริกจึงสรุปขึ้นเอาเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชาย ผลกระทบนี้น่าจะมาจากเหตุการณ์ในอดีต ตอนนั้นเธอไปงานมหกรรมสัตว์แสดงโชว์ในตอนที่ตั้งครรภ์และด้วยความที่คนมุงดูกันเยอะมา เธอจึงถูกเบียดเสียดจนล้มเข้าไปในขบวนสัตว์ที่กำลังเดินมา จนเกือบโดนช้างตัวหนึ่งเหยียบย่ำเข้าเต็มๆ แต่ก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดด้วยความหวาดกลัวและเสียขวัญที่เกิดขึ้น อาจส่งผลไปถึงลูกที่อยู่ในครรภ์หรืออาจเป็นอาถรรพ์อะไรสักอย่างของช้างตัวนั้นก็เป็นได้ นอกจากความผิดปกติทางรูปลักษณ์ของโจเซฟเมอริกแล้ว เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บที่สะโพกในตอนที่เป็นเด็ก จนเกิดการติดเชื้อตามมาในภายหลัง ทำให้เขาต้องเดินขาเป๋อย่างถาวร ดังนั้นเมอริกจึงต้องใช้ไม้เท้าในการช่วยพยุงเดินตลอดเวลา กระทั่งแม่ของเขาได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปอดบวม ในตอนที่เมอริกอายุได้เพียงแค่สิบเอ็ดขวบ แม้ว่าชายหนุ่มจะมีความผิดปกติทางร่างกายมากเพียงใด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาเศร้าใจได้มากเท่ากับการจากไปของมารดา เพราะเธอคือที่พึ่งทางใจที่ดีที่สุด และเป็นคนเดียวที่มองมาที่เขาโดยที่ตัวของเมอริกไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกเหยียดหยามด้วยสายตา เขาจึงกล่าวว่าการเสียชีวิตของแม่เป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขา และช่วงเวลานี้เองที่เมอริกเลือกลาออกจากโรงเรียนเพราะรู้สึกทุกข์ใจจากการที่คนอื่นล้อเลียนรูปร่างหน้าตาของเขาอยู่ตลอดในขณะที่ไม่มีแม่คอยพูดปลอบโยนอยู่เคียงข้างอีกแล้วอีกทั้งผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้สนใจเขามากเท่าที่ควร เมื่อโจเซฟเมอริกเติบโตขึ้นน้ำหนักศีรษะของเขาก็เพิ่มตามไปด้วยชายหนุ่มจึงต้องนอนในท่าที่นั่งชิดผนังแทนเพื่อป้องกันการลงน้ำหนักไปที่คอซึ่งอาจทำให้มันหักได้ในขณะนอนราบราวกับว่าชีวิตของโจเซฟเมอริกยังรันทดไม่พอเพราะสิบแปดเดือนหลังจากแม่ของเขาเสียชีวิตพ่อก็พาหญิงคนใหม่เข้ามาในบ้านและต่อมาเธอก็มีสถานะเป็นแม่เลี้ยงใจร้าย หลังจากอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเธอก็ทำให้ชีวิตของเขาต้องเป็นทุกข์อย่างยิ่งและหลังๆพ่อของเมอริกก็หมางเมินลูกชายเช่นกันราวกับว่าคือเนื้อร้ายที่สมควรตัดทิ้งจากนั้นแม่เลี้ยงก็เรียกร้องให้เมอริกออกไปทำงานหาเงินจนเมื่อเขาอายุได้สิบสามปีก็ทำงานเป็นคนม้วนซิกาและอยู่ที่นั่นยาวนานถึงสามปีแต่อาการของมือผิดรูปที่แย่ลงเรื่อยๆทำให้เมอริกเริ่มหยิบจับอะไรไม่ถนัดและทำงานได้ยากยิ่งขึ้นดังนั้นในตอนที่เขาอายุได้สิบหกปีจึงกลายเป็นคนตกงานต้องดั้นด้นตระเวนรับจ้างรายวันไปตามถนนหากเมอริกกลับบ้านในตอนกลางวันเพื่อพักเหนื่อยหรือกินข้าวแม่เลี้ยงก็จะเยาะเย้ยว่าอาหารที่เขากินราคาแพงกว่าเงินที่เขาได้รับมาเสียอีกจากนั้นเมอริกก็พยายามหาของมาขายแถวละแวกบ้านแต่ใบหน้าที่บิดเบี้ยวทำให้คำพูดของเขาฟังไม่ชัดรวมไปถึงทุกครั้งที่ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนก็ทำให้ผู้พบเจอส่วนใหญ่ต้องหวาดกลัวจนไม่กล้าแม้แต่เปิดประตูบ้านและในที่สุดวันหนึ่งพ่อขี้หงุดหงิดของเขาก็ทำร้ายเมอริกอย่างรุนแรงและจุดนี้นี่เองที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายของชายหนุ่มเขาเลือกตัดสัมพันธ์กับครอบครัวและหนีออกจากบ้านไปตลอดกาล ภายหลังที่ลุงของเมอริกได้ยินว่าหลานชายของเขากลายเป็นคนไร้บ้านจึงรับอุปถัมภ์เข้ามาอยู่ด้วยในช่วงเวลานี้ใบอนุญาตขายของของเมอริกก็ได้ถูกเพิกถอนเนื่องจากเขาถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อชุมชนทำให้เมอริกต้องอดมื้อกินมื้อไปวันๆและด้วยภาระอันใหญ่หลวงที่ลุงต้องเลี้ยงปากท้องอีกหนึ่งชีวิตท้ายที่สุดหลังจากผ่านไปเพียงแค่สองปีลุงของเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงดูเมอริกได้อีกต่อไปดังนั้นเมอริกที่อายุครบ สิบเจ็ด ปีเต็มจึงต้องหกระเหินเร่ร่อนไปที่สถานสงเคราะห์ไลเชสเตอร์ยูเนียนเวิร์คเฮาส์และใช้เวลาอยู่ที่นั่นร่วมกับชายคนอื่นๆที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงหกสิบ ปีเป็นเวลายาวนานถึง สี่ ปีเต็มก่อนตระหนักได้ว่าทางรอดเดียวของเขาก็คือการใช้ปมด้อยของตัวเองให้กลายเป็นเรื่องแปลกใหม่ ในสมัยวิกตอเรียการแสดงตัวประหลาดมักเป็นทางเลือกหนึ่งที่คนพิการสามารถหาเงินจากมันได้ดังนั้นโจเซฟเมอริจึงเขียนจดหมายถึงแซมทอเจ้าของคณะแสดงโชว์ในท้องถิ่นเพื่อนำเสนอความไม่สมประกอบของตนโดยหลังจากทั้งคู่นัดเจอกันแซมก็ตกลงที่จะพาเมอริกออกทัวร์ในฐานะศิลปินอิสระเพราะเชื่อว่าความพิเศษทางรูปลักษณ์ของเขาจะดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาเยี่ยมชมอย่างแน่นอน กระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เมอริกก็เริ่มอาชีพการแสดงในคณะละครตัวประหลาดอย่างจริงจังโดยสวมบทบาทเป็นตัวประกอบครึ่งคนครึ่งช้างและออกทัวร์กับคณะไปทั่วเมืองเลสเตอร์ นอตติงแฮมและลอนดอนจนเริ่มที่จะตั้งตัวได้และมีเงินเก็บจำนวนหนึ่งโดยในปีเดียวกันนั้นเมอริกก็เลือกที่จะย้ายไปอยู่คณะอื่นเพื่อความมั่นคงและผลตอบแทนที่ดีกว่าและเป็นทอมนอร์แมนเจ้าของคณะละครตัวประหลาดในลอนดอนตะวันออกที่หยิบยื่นโอกาสให้กับเขาโดยนอร์แมนให้เตียงเหล็กพร้อมม่านเพื่อความเป็นส่วนตัวแก่เมอริกและใช้มันในการแสดงโชว์พร้อมกับเป็นที่พักผ่อนไปในคราวเดียวกันเมื่อนอร์แมนเห็นว่าเมอริกนอนยังไงก็ถึงกับอดสงสารไม่ได้เพราะชายช้างต้องนอนหลับในท่านั่งเท่านั้นโดยยกขาขึ้นและใช้ที่รองศีรษะและเหตุผลที่นอนราบไปกับพื้นไม่ได้ก็เนื่องจากน้ำหนักของศีรษะที่ใหญ่โตอาจกดทับคอของเขาจนหักหรือปิดกั้นทางเดินหายใจจนไหลตายได้ จากนั้นนอร์แมนก็เที่ยวพาผู้คนเข้าไปในแคมป์เพื่อพบกับโจเซฟเมอริโดยพูดรับรองกับฝูงชนว่าชายช้างที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้คุณหวาดกลัวแต่มาเพื่อทำให้ทุกคนรู้แจ้งว่ายังมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่บนโลกนี้อีกมากและผู้ชมกี่คนต่อกี่คนที่ได้เข้ามาชมความแปลกประหลาดของโจเซฟเมอริก็ล้วนตื่นตาตื่นใจแทบทั้งสิ้นแต่เอาเข้าจริงๆแล้วในแววตาของคนเหล่านั้นกลับเจือปนไปด้วยความหวาดกลัวและน่าขยะแขยงสิ้นดีอย่างไรก็ตามเมอริกเลือกที่จะมองข้ามมันเพราะตราบใดที่เขากินอิ่มนอนหลับมันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วและผลตอบแทนที่เขาได้รับเมอริกก็เก็บส่วนแบ่งกำไรเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อหวังว่าในอนาคตสักวันเขาจะมีบ้านเป็นของตัวเอง โดยร้านของนอร์แมนตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลลอนดอนที่ด็อกเตอร์เฟเดริกเทเวสหรือเทปทำงานอยู่เทปที่อยากรู้อยากเห็นนะผู้คนนะมุงดูอะไรกันทุกวันจนกระทั่งหลังเลิกงานในค่ำวันหนึ่งเขาได้เดินทางไปดูมันด้วยตัวเองเทปรู้สึกตกใจทันทีที่เห็นชายช้างแต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกสนใจในตัวเขาอยู่เหมือนกันจึงถามนอร์แมนว่าตนสามารถพาเมอรี่ไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายได้หรือไม่โดยนอร์แมนก็ไม่ได้กีดกันแต่อย่างใด ทำให้เทรฟได้ทำการศึกษาและจดบันทึกรายละเอียดของเมอริกเป็นครั้งคราว โดยในรายงานเทรฟระบุว่าหัวของเมอริกน่าสนใจที่สุด มันใหญ่โตราวกับถุงใบใหญ่ที่มีหนังสือมากมายอยู่ข้างในแต่หลังจากเทรฟพยายามยุ่งกับร่างกายของเมอริกมากเกินไป ในเวลาต่อมาเขาจึงเริ่มเบื่อหน่ายกับการถูกจิ้มตามเนื้อตัวอีกแล้ว เมอริกจึงขอยกเลิกการตรวจร่างกายนี้ การแสดงละครตัวประหลาดก็เริ่มไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไป เพราะตำรวจในลอนดอนได้ปิดคณะจัดแสดงเหล่านั้น ด้วยเหตุผลด้านศีลธรรมและความเหมาะสมเมอริกจึงตระเวนไปหลายๆประเทศในทวีปแถบยุโรป โดยหวังว่าจะพบกฎหมายที่ผ่อนปรนมากกว่านี้ จนกระทั่งได้ลงหลักปักฐานอยู่ในเบลเยียม แต่เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ดันถูกผู้จัดการคนใหม่ของเขาโกงเงินค่าตอบแทน และทอดทิ้งเมอริกไปอย่างไม่ไยดี เมื่อตัวของโจเซฟเมอริกมืดแปดด้าน เขาจึงใช้เงินก้อนสุดท้ายขึ้นเรือไปอ่าววิทในแอสเซกจากนั้นก็ต่อรถไฟกลับไปที่สถานีลิเวอร์พูลในลอนดอน ช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เขากลายเป็นคนล้มละลายที่มีร่างกายบอบช้ำ ซึ่งบัดนี้มันได้ลุกลามเข้าไปถึงจิตใจเขาแล้ว เมื่อเมอริกกลับมาอยู่ในจุดต่ำสุดของเขา นั่นก็คือคนไร้บ้าน และพยายามขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า เนื่องจากเงินค่าเดินทางก้อนสุดท้ายหมดแล้ว เพื่อกลับไปยังเลสเตอร์บ้านเกิดของตน แต่ด้วยความที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์จึงถูกผู้คนหม่างเมินและเข้ามามุงดู เนื่องจากเมอริกคือสิ่งแปลกตาที่พวกเขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทำให้ตำรวจที่เห็นฝูงชนมารวมตัวกันอยู่รอบชายที่ดูรุงรังคนนี้ ท้ายที่สุดจึงควบคุมตัวเขาไว้ เอกสารชิ้นเดียวที่อาจระบุตัวตนของเมอริกได้ คือนามบัตรที่หมอเทรฟไปก็พกติดตัวเอาไว้ ตำรวจจึงโทรไปเรียกตัวเขา และเทรฟก็ได้รีบมารับตัวเมอริกกลับไปในทันที ก่อนพาเขาไปที่โรงพยาบาล จัดแจงอาหารให้กินอิ่มท้อง ดูแลให้เขาได้ชำระล้างร่างกายจากความสกปรก และหลังจากการตรวจร่างกายอีกครั้ง หมอเทรฟก็สรุปว่าเมอริกมีอาการป่วยเป็นโรคหัวใจ เขาสรุปว่าชายวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ น่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่ปี ในร่างกายที่กำลังเสื่อมถอยอย่างมาก ประธานคณะกรรมการในโรงพยาบาล จึงได้เขียนบทบรรณาธิการในหนังสือพิมพ์ The Times เพื่อขอความช่วยเหลือจากสาธารณชน ให้ช่วยสมทบทุนเป็นค่าเลี้ยงดู และมอบสถานที่พักพิงให้กับโจเซฟเมอรีซึ่งตอนนั้นมีประชาชนที่เห็นใจอยู่ไม่น้อย ได้พากันมอบเงินบริจาคจำนวนมากสำหรับการดูแลชายช้าง ซึ่งทำให้โรงพยาบาลในลอนดอน มีเงินเพียงพอที่จะดูแลเมอริกไปชั่วชีวิต และที่สำหรับอยู่อาศัยของเมอริกในชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล มีห้องติดกันสองห้องที่ออกแบบไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะ มีทางเข้าไปยังลานภายใน และไม่มีกระจกเงาที่เตือนให้เขานึกถึงรูปลักษณ์ของตัวเองและนับตั้งแต่นั้นมาในอีกสี่ปีก็เป็นช่วงที่เมอริกมีความสุขมากที่สุดในชีวิตเทรฟไปเยี่ยมชายช้างเกือบทุกวันแล้วเริ่มคุ้นชินกับความบกพร่องในการพูดของเขาแม้ว่าในตอนแรกเทรฟจะคิดว่าเมอริกน่าจะมีความบกพร่องทางสมองแต่เขาก็พบว่าสติปัญญาของเมอริกนั้นสมบูรณ์ดีรวมไปถึงแม้ว่าเมอริกจะตระหนักได้เป็นอย่างดีถึงความอัปลักษณ์ของตัวเองแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกแย่กับโลกที่ใจร้ายกับเขาและพยายามถอยห่างด้วยความรังเกียจแม้แต่น้อย แต่อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้เมอริกไม่เคยพบหญิงคนไหนที่ไม่ตกใจในยามที่เห็นเขาเลยนอกจากแม่ของเขาเพียงคนเดียวหมอเทรฟจึงตัดสินใจสร้างสถานการณ์ที่เป็นผลดีกับเมอริกขึ้นมาหนึ่งอย่างนั่นก็คือนัดเขาไว้พบกับสาวสวยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไลล่ามาตูรินแต่ก่อนหน้านั้นเทรฟได้คุยกับเธอเป็นการส่วนตัวก่อนแล้วโดยเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเมอริกและบรรยายให้เธอฟังเกี่ยวกับความโหดร้ายที่เขาต้องพบเจอมาตลอดชีวิตทำให้การพบเจอกันในครั้งนั้นเมอริกรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมากเพราะนับเป็นครั้งแรกที่มีผู้หญิงยิ้มให้เขาและจับมือโดยไม่มีท่าทีรังเกียจแต่อย่างใด ซึ่งแม้ว่าต่อมาเมอริกจะใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาในช่วงบั้นปลายแต่สุขภาพของเขากลับทรุดโทรมลงเรื่อยๆและความผิดปกติบนใบหน้าและศีรษะยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องและท้ายที่สุดโจเซฟเมอริกก็เสียชีวิตลงอย่างสงบบนเตียงของตัวเองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ขณะมีอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีแต่ผลการชันสูตรพลิกศพได้เปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตที่โจเซฟเมอริกกลัวมาตลอดนั่นก็คือเขาตายจากภาวะขาดออกซิเจนและคอเคลื่อนเนื่องจากพยายามนอนราบกับพื้น หลังจากเมอริกเสียชีวิต ดอกเตอร์เทรเวสได้เขียนบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับช่วงเวลาที่พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันโดยใช้ชื่อว่า The Elephant Man and Other Reminiscences และกล่าวถึงโจเซฟเมอริกในแง่มุมที่ลึกซึ้งเพื่อให้ผู้คนมองข้ามรูปลักษณ์ของเขาไปและในด้านของชิ้นส่วนศพตามรายงานของทาง บี บี ซี ระบุว่าโครงกระดูกของเมอริกได้รับการเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาล Royal London Hospital ในฐานะตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของชายช้างหรือ The Elephant Man และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตเพราะขนาดตัวของโจเซฟเมอริกไม่ได้เกิดมามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์รวมไปถึงยังมีฐานะที่ยากจนอีกด้วยแต่ถึงกระนั้นเมอริกก็ไม่เคยยอมแพ้ให้กับโชคชะตาตัวเองและไม่เคยคิดสั้นแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าตัวเองจะต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายมากแค่ไหนก็ตาม โดยในปี พันเก้าร้อยแปดสิบ ได้มีภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากชีวิตของโจเซฟเมอริกซึ่งมีจอห์นเฮิร์ตและแอนโทนีฮอปกินส์แสดงนำได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึงแปดรางวัลซึ่งหากเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมแบบเจาะลึกก็ลองไปหามารับชมกันดูได้นะครับและหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแปลกๆแบบนี้อยากให้ผมหยิบขึ้นมาเล่าให้ฟังอีกกดติดตามและสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดพิลึกในคลิปต่อไปครับ